ตอนม้าแก่ จิ้งอ๋องแห่งแคว้นเป๋ยมีคำสั่งปลดแม่ทัพชรานามเฉินยี่ ด้วยเห็นว่าเขาชรามากแล้ว หมดประโยชน์ต่อแผ่นดินของพระองค์เพียงเท่านี้ แต่กูหยี่ ขุนนางผู้ใหญ่ค้านไว้แล้วเล่าเรื่องให้ฟังดังนี้ เมื่อสมัยราชวงศ์ซ้อง กษัตริย์เจ้าหลุนนำทัพบุกบดขยี้เมืองเกามาไว้ในครอบครองได้สำเร็จ แต่เนื่องด้วยเมืองเกานั้น อยู่ไกลจากเมืองหลวงนัก กว่าจะเสร็จศึกสงครามฤดูกาลก็เปลี่ยนผันแล้ว ทัพของเจ้าหลุนหลงทาง ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนไป พวกเขากังวลใจยิ่งนัก แต่ขณะนั้นเองขุนพลผู้หนึ่งก็พูดขึ้นว่า ม้าแก่นั้นมักจำเส้นทางที่มันเดินผ่านมาได้ ดังนั้นม้าแก่จึงถูกปล่อยให้เดินนำหน้ากองทัพ ครั้งนั้นทัพของกษัตริย์เจ้าหลุน กลับถึงเมืองหลวงได้โดยสวัสดิภาพ จิ้งอ๋องได้ฟังดังนั้น ก็จึงรู้แจ้งระงับคำสั่ง ปลดแม่ทัพเฉินยี่ แล้วให้เขาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาส่วนพระองค์ในเรื่องกองทัพ ซึ่งต่อมาได้ส่งผลให้แคว้นเป่ยของพวกพระองค์กลายเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนทุกคนมีคุณค่าในตัวเองทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเพศใดวัยใดฐานะใด เพียงแต่ต้องหาให้เจอ แล้วนำออกมาใช้ให้ถูกต้องถูกวิธี และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้น